ชีวิตยุคใหม่เป็นชีวิตพลังงาน ซึ่งรู้กันอยู่แล้วว่าชีวิตมันคือพลังงาน ดังนั้นน่ะการที่จะทำงานร่วมกับใครสักคนหนึ่ง ก็จะเป็นเรื่องราวของการที่จะคัดสรรบุคคลที่มีพลังงานเท่าเทียมหรือใกล้เคียงในรูปแบบเดียวกัน หรือนะคะมีความปรารถนาที่นะคะเป็นเลเวลของพลังงานที่เท่าเทียมกัน มันจะจะเป็นเรื่องการหนุนส่งและก็สนับสนุนกัน ในทางตรงกันข้ามนะคะเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณสู่นะคะเข้าสู่ในเรื่องของสนามพลังงานของชีวิตและมีเป้าหมายที่ชัดเจน คุณควรจะหลีกเลี่ยงนะคะบุคคลที่เขายังไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับพลังงานชีวิต และยังใช้ชีวิตอยู่ในฟากของพลังงานที่ยังแยกไม่ออกนะคะว่าอันไหนคือพลังบวกและพลังลบ อันนี้คือเรื่องความสำคัญมาก แต่นะคะเราจะต้องใช้ในเรื่องราวของการที่เข้าสู่โลกพลังงาน ไม่ได้หมายความว่าจะเป็นผู้วิเศษที่จะต้องไปนะคะดูถูกกับคนที่ยังไม่รู้เรื่องพลังงาน เพราะสุดท้ายทุกคนก็จะต้องเข้าสู่สนามพลังงานด้านดีกันทุกคนนะคะ เพียงแต่ว่าโลกมันเป็นการปรับเปลี่ยน คนที่ตื่นรู้นะคะจงมีความรักและความเมตตา เพราะนะคะคุณได้ก้าวผ่านในเรื่องราวของสนามพลังงานที่นะคะจากความทุกข์ระทมออกมาสู่ความอิสระนะคะดังนั้นจึงต้องมีเรื่องเดียวที่คุณจะต้องทำนั่นก็คือว่าเรียนรู้สิ่งไหนและมีหนทางแบบไหนที่จะทำให้เกิดการนะคะส่งมอบองค์ความรู้ให้ผู้อื่นตื่นรู้ได้ด้วย ก็จะเป็นเรื่องราวการนะคะนำองค์ความรู้จากโลกพลังงานที่เราสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิต มาถ่ายทอดได้ นี่คือการเรียนรู้และส่งมอบเรื่องดีๆให้กับนะคะผู้คนบนโลกนี้ให้ทุกคนได้ตื่นรู้ เพราะทุกคนตื่นรู้จะทำให้โลกนี้น่าอยู่ขึ้นอีกเยอะเลยนั่นเองค่ะ